เฮ็ดแจ่วพู้นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากกินแซ่บๆ แจ่วจิ้มหอย
สิล้างไปฟังมันก็บ่ได้ น้ำได้บ่ได้กระจุก โอ้ กระไตก็มีอีก
มาสบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่เห็นหน้าเห็นตาเด้อ ต้มหอยพี่น้อง ต้มหอยมื้อนี้ พู้นหอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสอบ สี่ห้าสอบ หอยเชอรี่ หอยปากกวางเนาะ อันนี้สุกแล้วนี่กำลังต้ม สิตักพี่น้อง สิตัก อันนี้จิ้มแล้วนี่ จิ้มหอย จิ้มหอย ตักเลยเหรอ หาสองมื้อสองคืน นี่ ตักเรียบร้อย ต้มให้สุก โอ้ มันใหญ่ดีนะ ก็อยากจ่อยว่ะ นี่เนาะ ต้มออกใหม่ๆ พี่น้อง ออกใหม่ๆ ฮ้อนๆ อันนั้นไปใส่ใหม่เนาะ อันนี้กำลังต้มใหม่ กว่าสิเบิดนี่ก็จังเจียวหลายเติบอยู่ สองสามคน จิ้ม หมอนี่ก็จะมากินแต่หอยบ่หมอนี่ เอา หอยฮ้อน สามสี่สอบ กำลังต้ม บรรยากาศก็ดีขนาดพุ้น หญ้าเขียว มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตอนจิ้มเนาะ นี่ พระเอกเขาจิ้ม นี่ จิ้มสองคนเนาะ มือกล้องก็ถ่ายอย่างเดียวพอแล้ว โอ้ย เฮ็ดแจ่วพู้นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากกินแซ่บๆ แจ่วจิ้มหอย นี่เนาะ กินแจ่ว กินแจ่ว นี่ หอยปากกวาง หัวบักใหญ่ จับแจ่ว โอ้ย คักคักมานี่ มีแจ่ว มีจูอีก
มีหมดตังแล้ว